ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางโยธินลิตเติ้ลนะคะ จากโรงเรียนเทศบาล 2 วัดคูหาสวรรค์ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ จบเอกวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ
ค่ะ จากเมื่อก่อนจบปริญญาตรี จบปริญญาโทมาเราไม่เคยผ่าน มาตรงนี้บอกโอ้มันดีมาก ได้ถึง
คุณครูคิดว่าเรียนออนไลน์นี่ได้ประโยชน์
มากค่ะ มีค่ะ
อืม
มีเด็กป.4 ซึ่งไม่สนใจการเรียน
ครับ
อ่านไม่ค่อยได้ แต่พอมาเรียนโฟนิก
อืม
เขาเด่นมากเลยค่ะ
อ๋อเป็นเด็กเป็นเด่นเลย
ใช่ค่ะ บอกเรียนอยู่ในห้องครูประจำชั้นก็บอกทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
พอรวมกลุ่มให้อ่านได้เขาวิ่งออกมา
อ๋อ
ในห้อง
ก็แสดงว่า
เขาเก่งมาเลย
ไปโดนใจเขา
ใช่ค่ะ ใช่เขาก็ชอบแล้วก็ช่วยเพื่อีนด้วยค่ะ
ได้เลย แล้วม ช่วยเพื่อนด้วย
ใช่ค่ะ
แบบไหนที่เด็กๆจะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่า
แบบใหม่เนี่ย
แบบโฟนิกนะ
ใช่ค่ะ แบบใหม่ง่ายสุดละ มันเห็น รูปธรรมเห็นชัด
เรียนรูปธรรม
ใช่ค่ะ แล้วมันถูกต้องด้วย
ถูกต้อง
ทำให้เด็กอ่านได้
อืม
อ่านได้ถูกต้อง
แล้วคุณครูมั่นใจในการสอนนะตอนนี้
ก็มั่นใจค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจค่ะ
อืม
รู้สึกได้รับการพัฒนามาก
มากรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาขึ้นมา
มากค่ะ มากเลยค่ะ
มากมาก
ใช่ค่ะ ก็เราก็เอ๊ะ เห็นบอกว่าเอ๊ะเราแก่ไปหรือเปล่าหรืออีกไม่กี่ปีเราเกษียณแต่เห็นท่านปลัดหรือท่านดรบอกว่าเอ้าลูกหลานเราก็มีนี่เอาไว้สอนลูกหลานเราสิแล้วก็ตรงนั้นก็โดนมันใช่นะอะไรเงี้ยเราไม่ได้ทิ้งค่ะ ก็ใน ฐานะที่ได้เป็นผู้ถูกเลือกนะคะให้มาอบรมที่เป็นโครงการที่มีประโยชน์ก็อยากจะขอบคุณทาง ประธานหรือหัวหน้าจากสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะคะที่จัดโครงการดีๆให้กับคณะครู ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ แล้วก็เป็นโครงการที่ถูกทางมากนะคะกับภาษาอังกฤษในประเทศไทยนะคะ เราคิดว่าถ้าไปขยายออกไปเยอะๆเนี่ยนะคะมากๆหลายโรงเรียน ภาษาอังกฤษจะ โดดเด่นมากกว่านี้นะคะ เด็กๆจะสนใจมากกว่านี้นะคะ ไม่ใช่เป็นวิชาที่น่าเบื่อ แต่เขาจะสนใจเพราะตอนนี้สื่อมากมาย หรือเกมหรืออะไรก็ดีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเขาจะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะ ก็อยากจะขอบคุณท่านนะคะที่ได้นำโครงการดีๆนี้มาให้กับครูไทยนะคะ และก็ขอบคุณทางท่านปลัดนะคะที่ดูแลโรงเรียนทั้งที่2โรงเรียนที่ แล้วก็ดูแลเราตลอดเวลานะคะ บางครั้งถ้าไม่ได้คุยกับท่านปลัด หรือท่านปลัดไม่มา พูดจุดประเด็นความคิดให้เราบางทีเราก็มองไม่เห็นอาจจะเบลอๆแต่พอท่านปลัดมาพูดมาคุยมันก็อ๋ออ๋อแล้วก็มันใช่นะมันใช่นะอะไร